ทานส้มตำพร้อม
พร้อม
Are you ready?
Yes.
Ready, ready.
Yes, yes.
ส้มตำปาปายา
ส้มตำปาปายาส้มตำปาปายาส้มตำส้มตำปาปายาส้มตำปาปายาส้มตำปาปายาส้มตำ Drop a little fish sauce. Drop a little sugar and lime to put in ส้มตำ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำจากฐานการเรียนรู้
ตำไทยหัวใจอินเตอร์
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประบูรจริงครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัชนสารครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมานิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริชาศรีมั่นค่ะ
ฐานการเรียนรู้ตำไทยหัวใจอินเตอร์บูรณาการสาระภาษาอังกฤษและภาษาไทยครับเชื่อเชื่อมโยงวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง At the Supermarket และวิชาภาษาไทย เรื่อง ผักสมุนไพร ผักสมุนไพรใบหญ้าใบหญ้ามี มีประโยชน์ทั้งนั้น ผ่านกิจกรรม การทำส้มตำไทย มาเป็นสื่อการเรียนรู้ และและพวกเรายังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วยครับ
ต่อไปนี้พวกเราจะมาทำส้มตำให้ทุกท่านดูกันนะคะ แต่ก่อนก่อนที่จะไปวิธีการทำหนูขอแนะนำวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำส้มตำเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ This is papaya.
นี่คือมะละกอ
This is long bean. นี่คือถั่วฝักยาว
This is carrot.
นี่คือแครอท
This is tomato. นี่คือมะเขือเทศ
This is chili.
นี่คือพริก
This is dry shrimp. นี่คือกุ้งแห้ง
This is garlic.
นี่คือกระเทียม
This is cucumber. นี่คือแตงกวา
This is roast peanut.
นี่คือถั่วคั่ว
This is sugar. นี่คือน้ำตาล
This is mortar.
นี่คือครก
This is fish sauce. นี่คือน้ำปลา
This is pestle.
นี่คือสาก
This is palm sugar. นี่คือน้ำตาลปี๊บ
This is lime.
นี่คือน้ำ นี่คือมะนาว
This is papaya salad.
นี่คือส้มตำต่อไปนี้พวกเราจะมาทำส้มตำให้ทุกท่านดูกันนะคะ Are you ready?
Yes.
Let's see how to make papaya salad.
For the first one, put garlic in the mortar. ตำตำให้พอแตก Next chili, next three chili. ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มอีกได้เลยค่ะ This is long bean and tomato. This this is palm sugar. Next, fish sauce. And lime. Next, papaya. Next, dry shrimp. And roast peanut. คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จาน Finally, cucumber หั่นตกแต่งจาน และทรายเชิญชิมได้เลยค่ะ
สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไขสามหลักการสี่มิติ เงื่อนไขความรู้รู้จักคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ที่เกี่ยวกับวัตถุดิบ ในการทำส้มตำ สองรู้จักการออกเสียงคำศัพท์ สามใช้ภาษาไทยในการ เรียบเรียง ขั้นตอนวิธีการทำส้มตำอย่างง่าย สี่ใช้ภาษาอังกฤษในการเสนอขั้นตอนการทำส้มตำอย่างง่าย เงื่อนไขคุณธรรมหนึ่งความซื่อสัตย์สองความรับผิดชอบสามความสุภาพสี่ความสะอาดห้าความประหยัดครับ เชื่อมโยงสามหลักการครับ หลักความพอประมาณ เลือกใช้คำศัพท์ที่เหมาะสมกับช่วงวัยครับ ฝึกพูดและเขียน ฝึกพูดและเขียนคำ ฝึกพูดและเขียน ภาษาอังกฤษ อย่าง ในระดับที่พอดีกับวัยครับ หลักความพอประมาณครับ ใช้ภาษาไทย ใช้ภาษาไทยในการเขียนบรรยายในการทำส้มตำ อย่างเป็นลำดับครับ สี่ ใช้ภาษาอังกฤษอธิบายขั้นตอนในการทำส้มตำอย่างเป็นลำดับลำดับครับ หลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีครับ ฝึกทักษะภาษาอังกฤษฝึกทักษะภาษาอังกฤษเพื่อสามารถนำไปใช้ใน นำไปใช้ในอนาคตได้ครับ สองใช้ภาษาอังกฤษในการเตือนความปลอดภัย ป้อง ป้อง ความ ปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ครับ ไปสู่ชีวิตที่สมดุลยั่งยืนและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติครับ มิติด้าน มิติด้านวัตถุและเศรษฐกิจครับเรียนรู้การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าไม่สิ้นเปลืองครับ สอง สองใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นเช่นมะมะละกอพริกมะนาวจากสวนของชุมชนครับ สาม ใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ครับ มิติด้านสังคมครับ เรียนรู้การทำงานร่วมกับ ร่วมกันเป็นทีม เกิดความสัมพันธ์อันดีในกลุ่ม ภูมิใจในวัฒนธรรมไทยครับ และสามารถถ่ายทอดต่อ ถ่ายทอดสู่ชาวต่างชาติได้ครับ มิติด้านสิ่งแวดล้อมครับ ใช้วัตถุดิบ ใช้วัตถุดิบที่หาได้ ตามในท้องถิ่นครับ รู้รู้จักแยกขยะและทิ้ง อย่างถูกวิธี หลังทำอาหารครับ สาม ปลูกปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ มิติด้านวัฒนธรรมครับ เห็นคุณค่าและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยครับ ใช้ภาษาไทย ในการสื่อสารอย่างสุภาพครับ ได้ใช้ภาษาอังกฤษ ได้ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยครับ สาม เรียนรู้ความอดทน ความสามัคคี และการทำงานร่วมกัน ด้วยใจพอเพียงครับ
ซึ่งสอดคล้องกับศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ศาสตร์พระราชาหลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ข้อ ข้อหนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต ข้อเจ็ด ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อแปด ทำตามลำดับขั้น ข้อสิบห้า ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ซึ่งสอดคล้องกับเก้าคำพ่อสอน ข้อหนึ่ง ความเพียร ข้อสอง ความพอดี และข้อแปด ความซื่อสัตย์ ภาษาสากลหรือศาสตร์ฝรั่ง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน สมายโฟ บทที่สาม At the Supermarket หน้าที่สามสิบสอง หนังสือ เรียนภาษา พาทีบทที่สาม เรื่องผักสมุนไพร ใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น หน้าที่สามสิบแปด ถึงสี่สิบห้า จากช่อง ยูทูบ ค่ะ ศาสตร์ ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำส้มตำครั้งนี้ได้รับความรู้จากนางสาวอรนุช สวนสันมาให้ความรู้ในการทำส้มตำปราชญ์ชาวบ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสี่ หมู่หก ตำบลคุระ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา แปด สอง หนึ่ง ห้าศูนย์เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าห้าสามห้าค่ะ
ฐานการเรียนรู้ตำไทยหัวใจอินเตอร์ของพวกเรานะคะ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมนโยบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบมีสี่ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่หนึ่งมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง และมีความกล้าทำต่อครอบครัวและชุมชนค่ะ ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งและมีคุณธรรม รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติสิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงามและช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองค่ะ ด้านที่สามการมีงานทำมีอาชีพ การตั้งใจในการทำงานรักในงานที่ทำ ฝึกฝน ฝึกฝน ให้มีความชำนาญในงานเพื่อให้งานนั้นเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ค่ะ ด้านที่สี่เป็นพลเมืองที่ดี ครอบครัวสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีค่ะ ฐานการเรียนรู้ตำไทยหัวใจอินเตอร์ขอขอบคุณค่ะ